สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมังอีสาน Channel มื้อนี้สิมาสอนพี่น้องดีดพิณเพลงบุษบา เพลงฮิตจาก TikTok พร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมังอีสาน Channel นะครับมื้อนี้กลับมาพบพ้อพี่น้องหยิบยกเอาเพลงอ่าดังนะครับหยิบยกเอาผลงานเพลงดังๆใน TikTok นะครับเพลงบุษบาของวงเมนทอลนะครับเอามาเฮ็ดโน้ตแบบง่ายๆเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกหัดพิณใหม่ๆเพลงบุษบานะครับปกติอ่าเพลงนี้มันสิเล่นคีย์ B minor นะครับตั้งเสียงโดยอ่าสายหนึ่งจะเป็นเสียง F sharp สายสองจะเป็นเสียง B เสียงสายสามจะเป็นเสียง F sharp หรือว่าฟา sharp เสียง T แล้วก็เสียงฟา sharp นะครับแต่ว่ามื้อนี้ผมเฮ็ดโน้ตแบบง่ายๆตั้งเสียงเป็น A minor คือเก่าครับบ่ต้องไปตั้งคือแผ่นเขาครับ มีลามีนะครับมีลามี พี่น้องฝึกตามผมได้แล้วนะครับจึงค่อยไปกดเพลงบุษบาใน YouTube นะครับแล้วก็เล่นตามโน้ตที่ผมให้ก็ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมสิเล่นในเบื้องก่อนจักน้อยหนึ่งนะครับเพราะเป็นแนวทางนะครับแต่ว่าสิบ่ได้เล่นทั้งหมดบ่ต้องเล่นเข้าจังหวะเพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมเพลงนี้มันสิฮ้องว่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจนะครับประมาณนี้ครับแทกกิ่งก้านใบรู้แรงลมนะครับอ่าลองเล่นเป็นโน้ตพิณเบิ่งนะครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับบ่ยากนะครับก็ที่เรื่องกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นี่เด้อครับพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมหรือพี่น้องจะสนับสนุนการเฮ็ดคลิปดีๆโดยการกดปุ่มหัวใจว่ากดซุปหรือว่าปุ่ม Super Thanks นะครับเพื่อเป็น ของขวัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับวรรคที่หนึ่ง ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจนะครับ ลาลาโดโดมีซอนลา ลาตัวนี้เป็นลาสายหนึ่ง ลาลาโดโดเป็นโดสูงนะครับ มีซอนลามีสายเปล่า ซอน ลา ลาโดลาซอนลาโดลา ลา สายหนึ่งโดโดสูงลาซอน ลาโดลา ต่อไปนะครับ ลาลาโดซอนโดซอนลา ลาลา สายหนึ่งเหมือนเดิมโดสูงซอนโดซอนลา ต่อไปนะครับ เลโดเลโดเรโดเล ลา เลสูงโดเล โดเล โดเล ลา อ่านี่คือท่อนที่หนึ่ง นะครับผมพี่น้องประทันก็กดหยุดแล้วกลับไปดูใหม่รีเบื้องใหม่ที่ก็จะได้นะครับวรรคที่สอง ลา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 ซอนลาโดลา ลาลาลา นะครับลาลาแล้วก็ นะครับ ก็หรือว่าพี่น้องดีดควบควบโน้ตนี่ไม่ได้ก็เล่นลาลาลาก็ได้นะครับบ่ผิดนะครับ ลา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 ซอนลาโดลา มีลาซอนลาโดซอนลา มี ลา ซอนลา โดซอนลา ต่อไปนะครับลาลาลาซอนลาโดลา ลาลาลาซอนลาโดลา ต่อไปนะครับเลเลเลโดเลมีโด ลา เลเลเลตัวนี้นะครับ โดเล มีมีสูงโด ลา จบไปแล้วท่อนหนึ่งกับท่อนสองนะครับ ต่อไปท่อนฮุกหรือว่าท่อนที่สามนะครับผมลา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 โดซอนซอนซอนลาทีซอนลา ลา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 โดซอนนะครับลาลาลาสายหนึ่งลาโดซอนเป็นโดสูงนะครับ ซอนซอนลาทีซอนลา ซอนซอน ลาทีทีสายหนึ่งซอนลา ต่อไปนะครับ ลาลาลามีซอนทีลาซอนทีลา ลาลาลา มี ซอน ทีลาซอนทีลา ต่อไปนะครับ ลาลาลามีซอนมีซอนลาทีซอนลา ลาลาลา มีสายเปล่าซอน มีซอนลาที มีซอนลาที ซอนลา ต่อไปนะครับเลเลโดเลโดโดเรมีมี ตัวนี้นะครับเสียงสูงหมดเลยนะครับเลเลโด เรโดโดเรมีมี ต่อไปนะครับ ลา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 ซอนซอนซอนลาทีซอนลา ลาลาลา ลาลาซอน ซอนซอนลาที ที่สูงเหมือนเดิมซอนลา ต่อไปนะครับ ลาลาทีมีซอนลาซอนซอนลาทีลา ลาลาที มีซอน ลาซอนซอน ลาที ลา ต่อไปนะครับ ลาลาทีมีซอนมีซอนลาทีลา ลาลาที มีซอน มีซอนลาทีลา ต่อไปนะครับท่อนสุดท้ายของท่อนฮุกนะครับ มีเลโดเรมี มีตัวนี้นะครับมีสูง มีเล แล้วก็โดเรมีหนึ่งสองสามเล หนึ่งสอง มีโดลา นะครับ มีเลโดเรมี เล มีโดลา อันนี้คือท่อนฮุกท่อนที่สามสียาวในจากหน่อยแล้วก็ท่อนที่สี่ท่อนที่สี่ก็เหมือนท่อนที่หนึ่งเลยนะครับ ลาลาโดโดมีซอนลาลาโดลาซอนลาโดลา ลาลาโดซอนโดซอนลา เลโดเลโดเลโดเล ลา จบไปแล้วบุษบาเพลงใหม่เนี่ยจักหน่อยหนึ่งนะครับอ่าผู้เฒ่าอาจจะโอ้ยฟังแล้วโอ้ยคือบ่เคยได้ยิน แต่ว่าวัยรุ่นนะครับอ่า เอฟ ซี ผมมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งอ่าผู้สูงอายุนะครับ เขาก็จะเอาใจหลายๆคนนะครับคอยเฮ็ดเพลงอ่าเก่าๆแน่เฮ็ดเพลงใหม่ๆแน่สลับกันไปนะครับเนาะพี่น้องอยากให้ผมสอนเพลงหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ล่ะครับพี่น้องครับ อ่าก่อนจากกันพี่น้องบ่ได้มีพิณอยากได้พิณอยากได้ซอไปฝึกไปหัดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ พิณนี่ผมเฮ็ดเองนะครับ นี่แบบนี้เป็นพิณโปร่งไฟฟ้า อันนี้ของหลานซ้ายเฮ็ดให้หลานซ้ายอ้วนนะครับ ก็เลยเฮ็ดทรงอ้วนๆขึ้นตัวของเขานะครับ ก็ก่อนจากกันให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บ อย่าไข้อย่าจน จกทงใดพอแต่เงินโชคดี สวัสดีครับ